ยินดีด้วย ดาราสาวควงสามีนักธุรกิจเข้าพิธีวิวาห์หวาน เริ่มต้นชีวิตคู่ ออกเรือนเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจ้าสำหรับนักร้องนักแสดงสาว ดาริ่งอารดาอารยวุฒิ อดีตเกิร์ลกรุ๊ปวงชูก้าอายที่ล่าสุดวานนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกหก ถือฤกษ์ดีควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจ ครองวิทย์อภิธโนไทยเข้าพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่นณโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพมหานครแอด เจ้าพระยาริเวอร์ หลังฝ่ายชายเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งงานนี้บรรยากาศอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม และคราบน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มดีใจของบ่าวสาว และบรรดาครอบครัวคนสนิทขณะเดียวกันก็มีเหล่าคนดังคนบันเทิงตบเท้าร่วมยินดีกันอย่างมากมาย อาทิ เมพิชชนาธและแฟนหนุ่มบิ๊กอัครวัฒน์ ตูนบอดี้สแลม ก้อยรัชวิน โน้ตวิเศษ แพทริเซียกู๊ดและไมค์ณภัสสิ ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะ